สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับมีคนตั้งคำถามว่ารถไฟความเร็วสูงขาดทุนมหาศาลหรือเปล่า ยกเรียนท่านตรงๆนะ ถ้าเรายึดสถิติเดิมผลการวิจัยเราจะรู้ว่า ขาดทุน <laughs> ชัวร์ ขาดทุนชัวร์ อันนี้เชิงกลยุทธ์ขาดทุนไหมขาดทุนอ้างอิงการวิจัยอ้างอิง นะครับเดี๋ยวไปดูก่อน ว่าการลงทุนขนาดนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันในเชิงกลยุทธ์ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับเส้นทางนี้ก็ลงทุนไปทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท นะครับจากเดิมเนี่ยก็ สองแสน กว่าล้านคราวนี้เหลือ หนึ่งแสน กว่าล้านแต่เส้นทางมันไปเฉพาะกรุงเทพมหานครกับโคราชเท่านั้นนะ นะครับแล้วก็จ้างจีน สี่หมื่น ล้านบาทค่าก่อสร้างผู้รับเหมาไทยนะฮะคงเป็นขาเก่า นะก็ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน หกหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่น หกหมื่น นะก็รวมแล้ว หนึ่งสามหกศูนย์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 เออโอเคนั้น นะฮะ หน่วยสิบตามองไม่เห็นนะไม่ได้ขยายโอเคสิบกว่าล้านแสนกว่าล้านนะครับ ก็ยังคงจ้างเจ้าเดิมอยู่แสนสาม ต้นทุนแสนเจ็ดจ้างจีนสี่สี่หมื่นที่เหลืออีกแสนสามง่ายๆแสนสามหก ล้านบาทก็ ก็เจ้าเดิมเขาว่าอย่างนั้นนะ จึงไม่เหลือโครงการที่จะดำเนินการ บอกจะแล้วเสร็จก็ <coughs> เป็นดำเนินการเดิมที่ตกลงกับจีนในปีห้าเจ็ดเป็นต้นมานะครับ นี่ก็คือ สถานการณ์ขณะนี้ทีนี้ประเด็นคือผลการวิจัยอ้างอิงจาก manager นะ manager เขาอ้างอิงบอกว่าผลการวิจัยเนี่ยบอกว่าผลการวิจัยรถไฟไทยจีนกรุงเทพนครราชสีมาชี้ชัดเป็นโครงการงบประมาณอยู่ที่ เมเจอร์บอก สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านนะครับ มีผลตอบแทนอยู่ที่ ไอ อาร์ อาร์ ร้อยยี่สิบสองจุดห้าหก นะฮะขณะที่ผลตอบแทนด้านการเงิน เอฟ ไอ อาร์ อาร์ ระยะเวลา สามสิบห้า ปีไม่สามารถประเมินได้แต่น่าตกใจที่ เอ็น พี วี นะฮะติดลบ สอง สองหมื่นสองพัน กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ด้านสหพัฒน์กำหนดเกณฑ์ในโครงสร้างการอนุมัติ ลงทุน ไอ อาร์ อาร์ ลงทุนร้อยละสิบสอง แต่โครงการที่ผ่านได้แจ้ง รถไฟสายผ่านที่ผ่านนะฮะ อี ไอ เอ นะฮะก็ผ่านได้แน่นอน และใช้บรรทุกคนโดยสารเท่านั้นส่วน ผู้โดยสารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะอยู่ที่ถึง ห้าพันสามร้อย สิบแปด เที่ยวต่อคนต่อวันและในปี สองพัน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ จะเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบ ด้านการลงทุน อบอกว่าเป็นธุรกิจของเอกชนผลตอบแทนก็ถ้าเป็นเอกชนดำเนินการก็ต้องยกเลิกโครงการได้เลย ท้ายข้อความน่าสนใจก็บอกแหล่งข่าวบอกว่าผลการศึกษาเป็นไปได้ในการลงทุนหากเป็นภาคธุรกิจเอกชนถือว่าเป็นความล้มเหลวและต้องปฏิเสธการลงทุนเท่านั้นแต่ในส่วนของภาครัฐนะครับพลเอกประยุทธ์ต้องมองเหตุผลในการลงทุนไม่ใช่กำไร นะครับแต่ต้องมองเหตุผลในการระดับประเทศจึงทำการตัดสินใจในโครงการนี้และถ้ามีปัญหาโครงการการขาดทุนเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องพร้อมรับภาระ จากการขาดทุนรัฐบาลเช่นกัน นี่คือบทความของ Manager ซึ่งก็น่าสนใจนะ นะมาดูในเชิงกลยุทธ์ว่าทำไมจำเป็นหรือไม่ นะครับที่จะไปลงทุนกับจีนถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้าน นะครับที่นี่เป็นอ้างอิง ตัวเลขจากทางฝั่งรัฐบาลนะ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมอะว่าเราเนี่ยเอียงไปทางจีนเยอะเอียงไปทางอเมริกาแล้วก็ไป นะครับเราต้องตอนนี้มันกำลังเกิดสภาวะเรียกว่าสภาวะสงครามพลังงานเกิดขึ้น เราต้องยืน balance of power หรือยืนอยู่ตรงกลาง ทำยังไงก็ได้ให้ประเทศไม่ต้องเข้าสู่สงครามไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องเอาทหารไม่ต้องเอาพลเรือนไปทำสงคราม การประกาศซ้อมรบนะครับเอาพลเรือนมาฝึกเตรียมพร้อมนะครับ กองกำลังสำรองมาเตรียมพร้อมมาซ้อมรบเจ็ดวันสิบห้าวันคงเป็นคำตอบนะ ว่าโอกาสที่จะเกิดเข้าสู่สงครามมาสูง นะครับการบริหารราชการแผ่นดินในเรื่องของการ balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจเป็นเรื่องสำคัญ ผมเรียนท่านผู้ชมไปในหลายคลิปละ สำคัญมากแต่ในเรื่องการลงทุนของรถไฟเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งไหมเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องไป balance จีน แต่ตามหลักทฤษฎีเกมหรือการเจรจาแล้วเนี่ยนะครับ เป็นการเจรจาทางการทูตที่เราขาดทุนสูง ก่อนหน้านั้นจีนจะลงทุนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลอภิสิทธิ์ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับต่อมาก็ พอรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็บอกจะไปกู้มานะก็ สองแสน กว่าล้าน นะครับพอรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็บอกจะกู้ในประเทศไทยมา เอาละถามว่า เกมเนี้ยมาทำเนี่ยหลักเนี้ย <coughs> มันลงทุน กำไรหรือขาดทุนขาดทุนเนี่ยแล้วผลจะตกที่ใครประชาชน ในอนาคตเราอ้างอิงจากที่ไหนได้บ้างว่ามันจะขาดทุนนะก็รถไฟของไทยมันขาดทุนเลยนะฮะรถไฟธรรมดาปูนปูนธรรมดายังขาดทุนเลยนับภาษารถไฟความเร็วสูง นะก็วิ่งจากกรุงเทพไปแค่โคราชจะมีคนสักเท่าไหร่เองนะครับที่จะวิ่งรถไฟ กรุงเทพไปโคราชนั่นหมายความว่าลำบากขาดทุนแน่ นะครับแต่ก็เป็นความร่วมมือสำหรับจีนมีความจำเป็นก็มีความจำเป็น จะต้องทำแต่ทำยังไงล่ะจะให้มันกำไรอันนี้สำคัญ นะฮะขาดทุนใครใครก็พูดได้มันก็ขาดทุนผมก็บอกว่าขาดทุน ทำไงให้กำไรอ่ะ ทำไงให้การเจรจาต่อรองเราได้ประโยชน์สูงสุดอ่ะ นะฮะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์มาจากฝั่งเอกชนว่าทำทำไมมันขาดทุนทำเพื่ออะไร ผมก็ตอบไปเลยมันเพื่อ balance of power หรือการสร้างสมดุลแห่งอำนาจเพื่อไม่ให้ประเทศก้าวเข้าร่วมสงครามคือผมตอบได้เลยแสนกว่าล้านเนี่ยเราได้อะไรมาได้รถไฟมาไม่ต้องเสียเปล่าได้รถไฟมาทำต่อไปมันขาดทุนไหมขาดทุน ผมบอกว่าขาดทุนขาดทุนแน่นอนแต่เราได้กำไรอะไรกำไรไม่ต้องเสียชีวิตประชาชนญาติพี่น้องไม่ต้องเสียอกเสียใจในการทำสงคราม เหมือนสงครามโลกครั้งที่สองสงครามโลกที่หนึ่งสงครามเอเชียบุรพาที่เราต้องร่วมรบ นะฮะอันเนี้ยเราได้กำไรอยู่ตรงนี้ แต่การขาดทุนเนี่ยแสนกว่าล้านเนี่ยเราจะได้คืนยังไงบ้าง ในวิธีไหนจะทำได้คืนบ้างอย่างที่ผมเรียนไปวิธีการเนี่ย มันต้องเริ่มต้นการเจรจากับจีนใหม่ ไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้ก็ต้องรัฐบาลชุดหน้าต้องเจรจากับจีนใหม่เพื่อแก้ไขปัญหานี้ เพราะมิฉะนั้นภาวะขาดดุลอย่างนี้นะครับถ้า สองแสนสองหมื่น กว่าล้านเนี่ยจำได้นะ สองแสนล้านล้านบาทเนี่ย นะสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาคือเราต้องเป็นหนี้ถึงห้าสิบปี รุ่นผมตายไปเมื่อยังเป็นหนี้อยู่ รุ่นนี้ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสิบ ปี นะครับก็ใกล้ตายพอดีนะ หรืออาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าไงการเจรจาต้องเริ่มใหม่ต้องคุยกับจีนใหม่ นะครับจะเป็นหนทางออกที่ดีที่สุด นะครับหลักมาถูกไหมถูกแล้วแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดเนี่ยเราเป็นการเจรจาเชิงเสียเปรียบ นะครับหลักนี้ก็เรียกว่า negative sum game นะฮะเป็นการเป็นเกมที่ลบ เป็นเกมลบเกมลบ เราเสียเปรียบมากเกินไป นะครับไม่งั้นก็ต้องให้เอกชนเข้ามาลงทุนให้สัมปทานไปต้องเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าจะไปรับตรงๆเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะ มันมันต้องมีกลยุทธ์มากกว่านั้นซึ่งเป็นเป็นวิสัยทัศน์ของผู้นำนะ วิสัยทัศน์ของผู้นำแต่ต้องยอมรับว่าอำนาจการต่อรองของรัฐบาลขณะนี้อำนาจการต่อรองต่ำ นะเพราะมาจากรัฐประหารต้องหาวิธีนะวิธีไม่ยากหรอกมันอยู่ที่ผู้นำ อยู่ที่ทีมงานของผู้นำหาหลักให้เจอว่าจีนก็ต้องการอะไร นะครับแล้วเอาหลักนั้นนะไปแลกกับเขาแล้วก็เอาเรื่องของ รถไฟความเร็วสูงเนี่ยไปจำการเจรจาขอให้จีนก็ลงทุน นะครับเราก็ได้ประโยชน์พอจีนลงทุนปุ๊บเราได้ประโยชน์เขาต้องดูแลเราแต่นี่เราไปลงทุนเองเหมือนกับเราไปให้เขาเปล่าๆเขาได้เท่าไหร่เขาได้ สี่หมื่น กว่าล้านนะครับส่วนที่เหลือแสนกว่าล้านนะครับเราลงทุนเองอันนี้มันอยู่ในสภาวะขาดทุน นะครับถึงแม้ว่าจะให้วิศวกร ของเขาเข้ามาทำก็ตามเนี่ยในเรื่องของระบบเนี่ยนะครับแต่มันไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสีย นะครับอันนี้รัฐบาลต้องพิจารณานะฮะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลมันอยู่ที่วิชั่นวิสัยทัศน์ของผู้นำเลยถามว่ายากไหมสำหรับกลยุทธ์ทางการเมืองหรือกลยุทธ์ทางการบริหารหรือวิสัยทัศน์เชิงผู้นำไม่ยาก ไม่ยากมันอยู่ที่หลักว่าเราจะเอาแกปตรงไหน นะครับที่จะไปต่อรองกับเขาถ้าเราเราหาแกปได้เรารู้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับแล้วก็เอาแกปนั้นไปเจรจาเอาเงื่อนไขนั้นไปเจรจาเขาเขาก็เห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันมากกว่าเขาได้ตรงนี้มากกว่าที่จะเรื่องรถไฟเขาก็พร้อมมาลงทุนให้เพราะเงื่อนไขเดิมมันเคยเจรจาที่มันลงทุนให้ นะครับจริงๆเริ่มต้นเรื่องนี้มันมาจากหนังสืออำนาจที่ยิ่งใหญ่ของท่านไกรสรตันติพงศ์เรื่องของรถไฟรางคู่ แต่พอรถไฟรางคู่ปุ๊บก็อยากให้ทำทั่วประเทศท่านก็อยากให้ทำทั่วประเทศในตอนนั้นก็ทำหนังสือผมก็เป็นคนพิมพ์อย่างตีพิมพ์เอง นะฮะ พิมพ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วมั้ยฮะ แล้วปรากฏว่ามันมาเกิดในยุคหลังก็ตอนนี้ก็เริ่มเกิดรถไฟรางคู่นะท่านผู้ชมควรสังเกตได้ดีนะครับแล้วก็ต่อมาพอในยุคหลังยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ก็บอกโอ้ยรถไฟรางคู่ไม่พอจะเอารถไฟความเร็วสูงเพราะไปคุยกับญี่ปุ่นมาก็เนี่ยจากนั้นมายิ่งลักษณ์รัฐบาลอภิสิทธิ์ก็ยิ่งลักษณ์ก็แบบประยุทธ์ก็รัฐบาลประยุทธ์ก็จะเอารถไฟความเร็วสูงทันที มันก็ go so big กันไปกันใหญ่นะทุกวันเนี่ย แต่เมื่อมาถึงจุดจุดนี้แล้ว ผมยังคงยืนยันว่าต้องเจรจาเจรจาใหม่ใช้หลักการเจรจาใหม่ไม่รัฐบาลนี้ก็ต้องรัฐบาลหน้าเพราะถ้ายังมีหลักแบบนี้ต่อไปเนี่ยสภาวะขาดทุนมันเกิดและสุดท้ายจีนก็ไม่ดูแลก็ถือว่าเอาเงินมาให้เขา นะแล้วเขาจะดูแลโครงการนะ <coughs> เขาไม่ดูแลเรา นะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาซึ่งอย่าลืมสำคัญนะฮะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ให้ยึดประโยชน์ของประเทศชาติ อย่ายึดประโยชน์ของตัวเอง คนมาแล้วก็ไปแต่ชาติยังคงอยู่เสมอขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่องมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็แล้วกดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีกสองคลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ